เพื่อนๆจากลำปางนะครับ ส่งมาขายกันนะครับ เยอะแยะเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับเหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้เนาะอ่าสนใจเหรียญพญาครุฑสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบนี้นะครับทำอย่างไรใช่ไหมครับขั้นที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็แชร์คลิปนี้กันก่อนเลยนะครับแชร์ปุ๊บกดเพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยนะครับติ๊กแบ่งให้เพื่อนๆเหรียญละห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับสังเกตนะครับเป็นของแท้นะครับผ่านการใช้งานนะครับของแท้นะครับผ่านการใช้งานทำไมเบี้ยวจังเหรียญนี้เบี้ยวก็เบี้ยวไม่เป็นไรนะครับเบี้ยวก็เบี้ยวไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเค <coughs> ขั้นตอนในการสั่งซื้อครับหนึ่งกดแชร์ครับสองเพิ่มเพื่อนนะครับสามทักแชทกันมาเลยนะครับเหรียญละนะครับห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆก็มีทั้งโอนและปลายทางนะครับแล้วก็มีทั้งปลายทางแล้วก็มีทั้งโอนนะครับเพื่อนๆอ๋อถ้าโอนเนี่ยค่าส่งห้าเก้านะครับถ้าปลายทางค่าส่งก็ร้อยเดียวนะครับอย่าลืมนะครับขั้นที่หนึ่งนะครับกดแชร์คลิปนี้นะครับข้อที่สองนะครับกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทกันมาได้เลยครับ